ตัดมาชมกันต่อครับ น่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วครับ ย้ายจากสนาม2มาเตะที่สนาม1ครับ เป็นการเจอกันระหว่างคนชอบบอลครับ เจอกับ นักบอลซิ่งบวก10ครับ ทางฝั่งของคนชอบบอลนะครับ เสื้อสีส้มดำ เจอกับนักบอลซิ่งครับ ชมพูน้ำเงินครับ ก็ตัดภาพกลับมาก็ต้องเร่งเตะแล้วครับ เพราะว่าแสงกำลังจะหมดนะครับผม ต้องย้ายสนามจากสนาม2มาเตะสนาม1ครับ เพราะว่าสนาม1แข่งจบไปแล้ว มาดูกันในเกมคนชอบบอลพิงบอลไว้จังหวะนี้จะพลิกเล่นแล้วยังติดบล็อกของทาง นักบอลซิ่งนะครับ โอ้โห ยังสกัดบอลไว้ได้ดีฮะ ลำเลียงบอลขึ้นมาทางด้านซ้าย โอ้โห หลบได้สวยครับทำชิงกัน 1-2 นักบอลซิ่ง ยังเซตบอลกันเล่นครับ ไม่รีบครับ จิ้มออกมาให้เพื่อนก็คืนกลับไปเหมือนเดิมแล้วครับ โยกขึ้นมาข้างหน้าเสมงเช็ดขึ้นไปก็ไม่มีใครครับ จะเก็บบอลลงเล่นหรือเปล่าครับจังหวะเมื่อกี้นี้ ต้องรีบ เตะครับเพราะว่าสนาม2ตอนนี้ก็ยังติดที่ KDC Sport นะยังเตะกันไม่จบนะครับ เป็นคู่สุดท้ายของสนาม2ต้องย้ายมาเตะที่สนาม1ครับ เพื่อเร่งรัดเวลาที่มันกำลังจะ แสงหมดครับมันจะเป็นอันตรายต่อนักเตะนะครับ มาดูข้างในเกมกันต่อครับตอนนี้ก็เซตกันเล่น ตามช่องนะครับทาง นักบอลซิ่ง ยังหา ช่องเพื่อจะเข้าไปทำ สกอร์แล้วครับอ้าวครับจังหวะนี้ก็ได้อยู่นะครับ เล่นบอลเร็วออกมาคนชอบบอล ของบอลอยู่ที่ด้านกลางจะออกซ้ายแต่ว่าแทงช่องนี้ตรงกลางอ้าวจะ แต่ว่าไม่ไปเองครับส่งฝากมาที่เพื่อนแล้วจะลองยิงดูลูกนี้ ก็ยังไม่ผ่านของทางนักบอลซิ่งครับ อ้าวโดนแซะข้างหลังลูกนี้แน่นอนว่าผู้ตัดสินเห็นครับตรงนี้ โดนเข้าข้างหลังครับ ยังเซตบอลเล่นที่แดนของตัวเองครับ นักบอลซิ่ง เล่นมาริมเส้นวันนี้มองเพื่อนแล้วข้างในขยับแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าโอ้โหช่องนี้สวยครับแต่ว่าแตะบอลไกลตัวเองเกินไปจะกลับมาเล่นก็ ยัง เก็บบอลไว้ได้ดีครับสำหรับคนชอบบอลนี่ฮะจะพาบอลขึ้นมาเองแต่ก็ ผึ่งบอลรอเพื่อนอยู่ครับช่องนี้ก็สวยงามครับโอ้โหผู้รักษาประตูออกมาทำไมล่ะครับ จะส่องเองนี่โอ้โห จะออกมาปิดมุมนะครับผู้รักษาประตู แต่ว่าก็ยังหาจังหวะจะยิงให้ได้ครับนี่ครับ คนชอบบอล ข้ามคานออกไปครับ แสงเย็นนำไรครับเริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้ ก็ยังเอาอยู่นะครับสำหรับ กล้องของเราที่ใช้บันทึกใช้ live stream นะ กลับมาดูเกมกันต่อครับ บอลยัง ครอบครองอยู่ที่คนชอบบอล ยังเล่นกันใกล้ๆเลยครับยังไม่มีการยก หาจังหวะ เข้าทำประตู มองแล้วครับนี่ฮะจะให้ช่องนี้แต่ว่ายังไม่ผ่านของนักบอลซิ่งครับยังเบียดแย่งชิงกันอยู่จะจิ้มไม่จิ้มครับโอ้แต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดออกมาได้ครับทางคนชอบบอล ลากมาทางขวา มองข้างในแล้ว ลากตัดเข้าไป ลากตัดเข้าไป ต้องให้แล้วครับจังหวะนี้เสียตำแหน่งไปครับต้องตั้งกันใหม่ ลากเหลือขึ้นมาบ้างครับคนชอบบอล ฝากมาทางขวาริมเส้น กลับเข้าไปตรงกลางอีกครั้งหนึ่งมีซ้ายคนหนึ่งแต่ว่านี่ครับล็อกสวยนะจะพลิกเล่นหรือเปล่าโอ้โหยิงเองแต่ว่า บอลเช็ดคานครับ โอ้โหอุทานว่าเช็ดอะไรครับ นี่ครับดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับพลิกมาสวยครับหาจังหวะให้ตัวเองได้พลิกแล้วสับตรงนี้แหมบอลมันชนคานออกไปนะครับ ทำได้สวยครับสำหรับคนชอบบอล ในการหา โอกาสให้ตัวเองได้ยิงนะ บอลยังอยู่ที่แดนของนักบอลซิ่งเลยครับ แหมเล่นช่องนี้สวยนะครับแต่ว่าแตะบอล เก็บบอลเล่นไม่ดี มันลั่นออกข้างไป ค่อนข้างจะส่งมาแรงเหมือนกันนะเพื่อนก็ จับบอลไม่ดีด้วยครับ โอ้โหนี่ผมชอบมากเลยครับตัวนี้โอ้โหทุ่มไกลมากเลยนะครับ ข้ามฟากไปเหมือนโยนเลยครับแม่นแล้วแม่นด้วยครับ ยังพลิกรอเพื่อนอยู่เข้ามาตรงกลางตรงนี้ยังโอ้โหจะหลอกครับแต่ว่า โยกขึ้นมาผู้รักษาประตูรับสบาย ควางออกเร็วเลยครับแต่ว่าไม่แม่นเท่าไหร่ครับผู้รักษาประตูโดนตัดได้จากคนชอบบอล จะเล่นกันใกล้ๆครับแต่ว่าโดนตัดนะ ขึ้นมาได้ของนักบอลซิ่งทางแทงเข้ามาช่องนี้โอ้โห ต้องยกความดีความชอบให้กับผู้รักษาประตูเลยครับลูกนี้ตัดได้พอดีนะ ถ้าทะลุมาถึงนี่มีสกอร์แน่นอนครับนักบอลซิ่ง รออยู่แล้วครับตรงนั้น เกือบเป็นประตูเหมือนกันครับ มีโอกาสได้บุกน้อยนิดครับแต่ว่าก็เสียวได้เหมือนกัน คนชอบบอลก็ยังคลองบอลไว้ได้ดีนะครับในแดนของตัวเอง พยายามหาช่องเขาทำเหมือนกันครับ แสะเข้าขวามาได้สองเหมือนกันครับโอ้โห เฉียดเสาออกไปนิดนึงครับนี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งแตะเข้าขวานะครับ ผู้รักษาประตูปล่อยแล้วครับเพราะว่าเช็คดีแล้วครับ ยกกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับของ โกบ้าน ขออภัยครับของนักบอลซิ่งครับ แต่ว่าตอนนี้คนชอบบอลก็กลับมาครองได้ เหมือนเดิมครับในแดนของตัวเองก็เคาะบอล เล่นกันนะครับในแดนก็หาช่อง เพื่อจะเจาะขึ้นไปทาง ทีมของนักบอลซิ่งครับตัดกลางเข้ามา แม่จะไปเองครับแล้วไปแบบแตะบอลห่างตัวเองไปนิดนึงครับ ไปเบียดแย่งแบบนี้ก็ฟาวล์นะครับ เป็นทาง นักบอลซิ่งครับได้ ฟาวล์ ก็เสร็จบอลกันเล่นเหมือนเดิม ทางนักบอลซิ่งครับ ก็ยังไม่กล้าแบบบุกลุยขึ้นไปเท่าไหร่นะครับยังหาช่องกันอยู่ โอ้โหมาช่องนี้ก็ยังไม่แม่นนะครับ โดนสกัดออกมาจากกองหลังของคนชอบบอล เป็นลูกทุ่มของ นักบอลซิ่งครับ สำหรับสนาม2ก็ยังไม่จบนะครับ สกอร์ก็ยังไม่รู้นะว่า เท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าล่าสุดก็ KDC Sport ครับ ขึ้นนำไปก่อนแล้ว1-0ในครึ่งแรก แต่ครึ่งเวลาหลังก็เกมยังไม่จบแล้วครับ กลับมาดูกันต่อครับใน สนามของเรา สนามหนึ่ง จะแทงให้ช่องนี้ไม่ทันนะครับคนชอบบอล หน้าตัวเป้าครับ แทงมาสวยครับเข้ากลางมานักบอลซิ่งได้ส่องดูสักครั้งหนึ่งก็ ยังไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีโอกาสได้พลิกส่องดูบ้างครับแม่ ก็ห่างไม่เยอะนะครับแต่ก็ได้จบที่การยิง บอลลงเล่นสวยครับตัวเป้าของคนชอบบอล หายกับไม้เพื่อนตรงนี้วิ่งตัดเข้ามาตรงกลางแล้วได้ยิงตรงนี้โอ้โหบอลมัน ไม่มุดเลยครับ ทำกันขึ้นมาสวยครับการ เอาบอลลงเล่นของคนชอบบอลครับ เอาบ้านแล้วครับโอ้โหมันลึกไปถึงผู้รักษาประตูของคนชอบบอลเก็บบอลไว้ได้จังหวะที่2เนี่ยจะจิ้มให้เพื่อนแต่ก็ไม่ถึงแล้วครับสั้นไป อ้าวโดนโต้ไหมเนี่ยครับสำหรับคนชอบบอลเอาตัว ไปเสียบอลเองครับคนชอบบอล ต้องมาสไลด์เก็บ แต่ว่าเจตนาเล่นที่บอลครับตัวถึงก็ให้เล่นต่อ แต่ว่าทัชบอลครับออกไป ของ นักบอลซิ่งได้เป็นคนทุ่มครับ ขึ้นบอลยาวมาก็ ยังไม่ผ่าน กองหลังของคนชอบบอลแล้วครับทางฝั่ง นักบอลซิ่ง ขึ้นลำเลียงบอลกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในแดนกลางยกขึ้นมาครับคนชอบบอลถึงด้วยครับโอ้ได้โหม่งแล้วครับลูกนี้โอ้โหมันโดนไม่เต็มศีรษะครับ แต่ว่าทำกันขึ้นมาสวยมากครับสำหรับคนชอบบอลครับนี่ครับดูภาพช้าเนี่ยครับก็ลูกยกมานี่ได้โหม่งตั้งชงมาแล้วก็ได้โหม่งฮะ ตัวเป้าครับแต่มันไม่เต็มหัวครับไม่เต็มศีรษะ14 นาทีไปแล้วครับสำหรับครึ่งแรก โดยประมาณนะครับเพราะว่า เราตัดภาพเข้ามาก็เริ่มเตะกันไป 2-3 นาทีครับ โอ้ของฝั่งสนาม2นี่จบลงไปแล้วครับ KDC Sport นะครับ กับ ขอนแก่นลาว สนามแรกก็กำลังจะหมดครึ่งแรกแล้วครับเอาตัดบอลได้จังหวะนี้ได้ส่องบ้างแล้วโอ้โห super save จากผู้รักษาประตูคนชอบบอลนะครับ ลูก สองลูกนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับนี่ครับโอ้โห ต้องบินปัดเอาไว้ก่อนแล้วครับผู้รักษาประตูคนชอบบอล เป็นการปั่นลองปั่นโค้งๆดูก็น่าลุ้นเหมือนกันครับทางนักบอลซิ่ง แสงค่อนข้างจะรำไรแล้วครับตอนนี้ กำลังจะมืดสนิท แต่กล้องเราก็ยังไหวอยู่ ตัดเข้ามาอีกครั้งนึงต้องอัดเข้าไปนะครับ ยังได้ทุ่มครับ อ้าวตัดบอลได้แล้วครับคนชอบบอลได้ยิงลูกนี้โอ้ก็ยังไม่ตรงกรอบแล้วครับ เป็นการตัดบอลแล้วขึ้นบอลไวครับแต่ ยังไม่ตรงกรอบเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ผู้ตัดสินครับเป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับ ระหว่างคนชอบบอลเจอกับนักบอลซิ่งครับ เป็นคู่สุดท้ายของสนาม2ครับ ซึ่งย้ายมาเตะสนาม1ครับก็ต้อง ถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเปลี่ยนข้างแล้วเตะได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาไม่มีแล้วครับ นี่นะครับบอล เตะยันค่ำครับเช้ายันเย็นครับ มาดูกันต่อในครึ่งเวลา หลังครับ เปลี่ยนข้างแล้วเล่นกันเลยนะครับสำหรับคนชอบบอลกับนักบอลซิ่ง ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ0-0ยังหาช่องเข้าทำกัน ไม่ได้นะครับ บอลสไตล์คล้ายๆกันครับโยนเล่น ผมก็ไม่ค่อย รู้เท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องฟุตบอลก็ อาศัยว่า ฟังจาก ท่าน นักพากย์มืออาชีพมาก็ นิดหน่อยครับ โยนเข้ามาก็สบายครับรับสบายผู้รักษาประตูคว้างไกลขึ้นมา ให้เพื่อนด้านหน้าแต่ว่าบอลมันตกลงพื้นแล้วครับมันเก็บบอลเล่นยากครับบอลก็เลยเข้าทางผู้รักษาประตูของคนชอบบอล คนชอบบอลก็ยัง เซตเล่นในแดนตัวเองใกล้ๆกันก่อนนะครับทำชิ่งกันตามช่องแต่ว่าโดนตัดมาจังหวะนี้นักบอลซิ่งกำลังจะแต่งบอลเข้า แต่ว่ามัน โดนตัดไปได้อีกแล้วครับสำหรับคนชอบบอลยัง เบียดแย่งขึงบอลยังเล่นอยู่ ต้องจะเรียกฟาวล์หรือเปล่าครับเนี่ยโดนแซะข้างหลัง มีอะไรครับ โดนแซะกันก็ ให้อภัยครับ คืนหลังไม่ที่นึงก็ออกมาทางด้านซ้ายคนชอบบอล คืนหลังไปอีกทีนึง มาที่คนเดิมนะครับคนเดิมคนดีครับแหมได้ผ่านให้เพื่อนแต่ว่ายังโดนสกัดไว้ได้ครับจาก นักบอลซิ่ง เอาจะเอาคืนบ้างแล้วครับนักบอลซิ่งแต่ว่าโดนเบียดแย่งลึงเอาล้มลงไป เป็นบอลของทางคนชอบบอลครับตัดเข้าไปข้างในยังไม่ผ่านครับ ของตัว นักเตะของฟุตบอลซิ่งครับ เป็นลูกเตะมุมครับของ คนชอบบอล ชนเสาด้วยครับ จะส่งหรือจะยิงครับเมื่อกี้นี้ บอลก็ยังคงอยู่ใน การครองบอลของนักบอลซิ่งแล้วเก็บบอลลงสวยครับจังหวะนี้มีเพื่อนเตือนตั้งด้านซ้ายแต่กลับมาตั้งด้านขวาโอ้โห ข้ามไปทางด้านซ้ายแล้วครับ มีเวลาให้คิดครับแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหนึกว่าหายไปแล้วครับ ที่ไหนได้ครับเข้าหน้าต่างครับผมโอ้โห มาดูรีเพลย์กันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับข้ามไปทางด้านซ้ายครับมีเวลาได้คิดแล้วครับ แล้วก็ยิงเองนะครับโอ้โหเข้าหน้าต่างไป มีโอกาสได้จบอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านนักบอลซิ่ง บอลยังคงอยู่ที่คนชอบบอลนะครับ ทางสนาม2ก็เตะจบไปก็อัปเดตสกอร์นะครับ ทาง ขอนแก่นลาวครับกับ KD Sport ก็เสมอกันที่ประตู2-2ครับอ้าวโดนใบเหลืองมาแล้วครับจังหวะนี้ของคนชอบบอล เป็นลูกตั้งเตะของนักบอลซิ่งแล้วครับได้ลุ้นกันแล้วครับ แต่ว่าแสงก็เริ่มลงเรื่อยๆแล้วครับ ในสนามนี้มืดมากนะครับแต่ว่าใน ไลฟ์สดของเราก็ยังสว่างเหมือนกลางวันอยู่เลยครับ ตั้งปั่นของโค้งลูกนี้โอ้โห ยิงเองแล้วเพราะว่าไม่น่าจะเปิดนะครับแต่ว่าบอลมัน ไปทัชของผู้เล่น ออกหลังไปเป็นลูกคอร์เนอร์ครับ ต้อง โยนเข้ามา